ปู่บอกว่ามันสิถูกอยู่
โอ
แต่ว่าต้องซื้อหลายหลายเพิ่นบอก
้ ปู่อยากได้ละ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะน้องดีตามีแนวอยากบอกว่าสั้นงวดที่แล้วหาเบิกทรัพย์บ่พอค่ะแต่ไปทางไกลเนาะสวัสดีน้องลิตาค่ะ
สวัสดีจ้า
จังไดขออีลาอยากมีหยังก่อสิว่า
สิเว้าเรื่องอิหยังให้ฟัง
ว้า
คือว่าปู่เพิ่นไปเข้าฝันอีหล้า
อยู่นี่บ่
แม่นจ้ะ ปู่อยู่ลานธรรมจ้ะ
อืม
ก็เลยว่าสิไปบอกแม่เบิกทรัพย์
เออ
แต่แม่เบิกทรัพย์น่ะไปชัยภูมิไปไปไปมาอยู่ อีหล้าก็เลยบ่ได้บ้อก
โอ ได้บ่พ้อกัน
25แม่น
ปาด มาเงือบแท้หันนี่ เฮาไปชัยภูมิเนาะมาหันเนาะโอ้ มาหาแม่เบิกทรัพย์อยู่นี่บ่เห็น
แม่นจ้ะ
ปู่ไปเข้าฝันบอกว่าจั่งใดของหัน
บอกว่าอีหล้า25ซื้อเอาโลดเด้อเพิ่นว่า
เออกีฬาเลยสิมาบอกแม่เบิกทรัพย์
แม่นจ้ะ อีหล้าก็เลยบอกปู่ว่า หล้าบ่มีเงินซื้อดอก ไปบอกผู้อื่นโลดปู่ เพิ่นบอกว่าบอกอีหล้าหล้าค่อยสิแม่นเพิ่นว่า
เออ เออบัดมาหาอยู่บ่นี่
แม่นจ้ะ
เอาแม่เบิกทรัพย์พอไปชัยภูมิ
แม่น
บ่พ้อจักเที่ยบ่
บ่พอจักเที่ย
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้ย เสียดายแท้อันนี้ งวดนี้อีหลาสิ มาขอปู่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
ไปขอปู่บัดนี้เอาสิมาขอให้ว่าซั่น
จ้ะ
โอ้ย อีหลาจังค่อยบอกแม่นว่าซั่นพี่น้อง เอานี่ละอีหลานี่ละ นี่ละบ่ลูก เออปู่อยู่นี่บอกไปบอก
แม่นจ้ะ ปู่นี่ล่ะเพิ่นบอก
เอานั่งลง ขออันเพิ่นลูกบอกกล่าวเพิ่นจักก่อน
เสร็จแล้วจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวเด้อ
ปู่บอกแล้วแม่บัว
ไปเดี๋ยว
ได้เลขแล้วแม่บัว
ส่งเห็นเลขอะเด้บาทนี่ เดี๋ยวเด้อ เบิกทรัพย์สิเขาไปบอกปู่กัน เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ
ตอนนี้น้องลิตากำลังขอปู่จ้ะ งวดที่แล้วปู่ให้25 ตาบ่ได้
อีหลาเห็นแล้ว
เห็นเอาไว้ล่ะ
ปากเล็กปาก
แม่นจ้ะ เห็นแล้ว
ไปบอกปู่อยู่ศาลเฮาอีกลูก เดี๋ยวอีดาสิไปบอกปู่เนาะค่ะ โอ้โทรศัพท์ก็ได้ กดบ่ออกแล้วบัดนี้ เอาไปเบิ่งก่อน อีหลาเพิ่นสิมีเส้นอยู่กับปู่กับย่าอยู่นี่เนาะมาแต่ใดคันอยากถืกเด้ แนะนำน้องริต้าไปก่อน โอ้พี่น้องพี่น้อง เอาอีหลาขอปู่เบิ่งดูลูก มันสิถืกบ่ถามปู่เบิ่งอีกก่อนดู
ปู่มันสิถูกบ่นี่ บอกอีหลาเนี่ยสามตัวนี่ ปู่บอกว่ามันสิถูกอยู่
โอ
แต่ว่าต้องซื้อหลายๆเพิ่นบอก
้ ปู่อยากได้หลังคาบ่ว่าถามปู่เบิ่งดู
ปู่อยากได้หลังคาบ่ ปู่บอกว่าอยากได้
นั่น
ปู่ว่า
มันสิถืก3หรือ2ล่ะลูก
สามจ้ะ บ่แน่ก็สองปู่ว่า
อีดา
เพิ่นบ่แน่ใจ
อีดาว่าน้องปู่ถามปู่อีแม่3หรือ2
สามหรือสองปู่ สามจ้ะปู่บอก
โอ้มันสิถืก3ตัว
แม่นจ้ะ
ถืก3ตัวพุ่นเด้พี่น้อง อีหลาอยากมาบอกกันบ่มื้อนี่
แม่นจ้ะ
เอาเด้อค่ะ ให้น้องเว้ากับปู่ดีๆก่อนอีหลาบ่ได้มาโดนแล้ว ขอปู่มันๆเลยเด้อ เดี๋ยวสิเตรียมเลขให้อีหลาเนาะ โอ้ยปู่เอ้ยหลานน้อยเห็นเลขเห็นเบอร์ พนมมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีโปสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวี ว่าปูเชมิสาธุ ขอพรเลยขอ ปู่เจ้า ปู่เป็นแม่สถานที่แห่ง เรื่องจอมปลวก ขอโชคขอมาเด้อ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลงมาดลจิตดลใจประทานพร ให้ข้าพเจ้าและ น้องเดต้าและ FC ทั้งหลายถือเลขในลานถ้ำนาคเทวี ขอให้ปังปังสองตัวสามตัวเด้อสาธุ มาสิขยายเลขน้องลิต้าบัดนี้อย่าเห็นตัวนี้เห็นมา เห็นคักเลยบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ขยายออกเนาะ อย่าเห็นคักบ่ซั่น เดี๋ยวถือไว้ด้วยอีหล่ะ เอ้ย บาดนี้ อีหล่าเห็นคักแล้ว ถือกล้องโอ้ถือเลขมาให้เบิ่งในหันหน้ามาบัดนี้ลูก เอานั่งหันละ เห็นชัดชัดตัวใดลูก
404จ้ะ
เห็นชัดเลยติตัวนี้
แม่นจ้ะ
จับดีๆอยากล้มแห้ง ปู่อยากได้หลังคาบ่ลูกเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
มันแดดบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ปู่อยากได้หลังคาว่าซั่นอีหลามั่นใจคักบ่งวดนี้
มั่นใจคักจ้ะ เพิ่นว่าถ้าอีหล่าบอกเลขถูกน่ะ มารำบวงสรวงแหน่เด้อเพิ่นว่า
โอ้สิได้จับตัวบวงสรวงเนาะเอ้า FC ท่านใดชอบนำน้องลิต้าถือกับมาร่ำบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาภหรือบ่ก็มาจัดโต๊ะบวงสรวงให้อีหลานำแหน่เด้อ พออีหลาบอกอย่างเดียวหลาซื้อบ่เป็นบ่หันมาทางพี่แหน่ลูก
แม่นจ้ะ
เห็นมักซักเด้อบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ลงได้ลูกบาดนี้ คืออีหลามีโตมากบ่หั่นนี่
มีอยู่จ้ะ
มักตัวใด
404กับ53แล้วก็15
อีหลาเอาปากกาวงกลมไว้แน่ วงกลมตกมากเลยนะ อืม ยกมาวงตัววงบาด นี่ล่ะคือตัวอีหลาชอบเป็นพิเศษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ